เอ่อ ป้าน้องก็พยายามดูแลสนามหน้าบ้านให้เขาสวยงามนะคะ ป้าน้องใช้เครื่องตัดหญ้าตัดค่ะไม่งั้นมันสู้ไม่ไหวนะคะ พยายามอย่า อย่า ดันเข้าไปนะคะถ้าเผื่อหินมันเข้าไปในเครื่องใบพัด ของเครื่องจะหักค่ะต้องซื้อใหม่ หกพัน กว่านะคะ เราก็ใช้กรรไกรเนี่ยเล็มค่ะ เห็นไหมคะ เราทำปรับปรุงสิ่งแวดล้อมตัวเรา ให้สวยงามค่ะบ้านก็จะน่าอยู่เช้าป้าน้องก็จะมาเดิน นะคะ เนี่ยก็มีดอกอัญชันมีอะไรให้เห็นนะคะ ว่าอันนี้เป็นฟ้ามุ้ยค่ะ เนี่ยถ้าเผื่อเราเอาแฝนไว้รากเขาก็จะแห้งหมดนะคะอันนี้ป้าน้องเอาลงดินแล้วก็เอากาบมะพร้าวเนี่ยค่ะมาปิด นะคะ เอากาบมะพร้าวมาปิด รากเขา เห็นไหมคะรากรากเขาจะสด สดนะคะ แล้วเขาจะมีดอกถ้าเผื่อแฝนไว้กัน ให้เขากินอากาศ นะคะเขาก็จะแห้งไปเรื่อยๆ ถึงจะชุบน้ำยาทุกอาทิตย์ ทิศก็เถอะค่ะเห็นไหมคะเนี่ยรากเขาสดนะคะ ถ้าเผื่อแฝนไว้ก็แห้งไปเรื่อยๆเขาก็จะมีดอกทั้งปีเลยนะคะเนี่ยดูนี่นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ฟ้ามุ้ยเนี่ย บ้านป้าน้องก็จะมีดอกทั้งปีป้าน้องพยายามเอาราก ฝังลงไปครึ่งหนึ่งให้เขาโดนกาบมะพร้าว อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เนี่ยเขาจะมีดอกทั้งปีเลยนะคะ เนี่ย ก็เอาเอากาบมะพร้าวหยอดใส่โคนต้นนะคะ นี่คือวิธีเลี้ยงกล้วยไม้ ชนิดหนึ่งของใครมาบ้านป้าน้องแล้วจะหัวเราะ บอกว่ากล้วยไม้เขา เขากินอาหารทางอากาศแต่กล้วยไม้ป้าน้อง กินทางอากาศส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งลงดินค่ะกินจากดินแต่มีดอกทั้งปีเราก็ไม่ต้องดูแลมากนะคะ อันนี้ คือประสบการณ์ที่ป้าน้องใช้มาตั้งแต่สาวจน แปดสิบแล้วค่ะเนี่ยก็ได้ผลนะคะ ก็เหมือนกันนะคะป้าน้องก็ ก็เลี้ยงเฟิร์มเรายกระดับขึ้นมาเห็นไหมคะใช้กระถางเนี่ยยกระดับขึ้นมาข้างล่างเขาจะปลูกอย่างอื่นได้ ทับที่เราน้อยแต่เราใช้ประโยชน์ได้เต็มที่นะคะเนี่ยแล้วป้าน้องก็เอาเฟิร์มมาปลูกแล้วก็ซื้อกล้วยไม้เนี่ยค่ะมาลง แล้วก็เอากาบมะพร้าวใส่ในนี้นะคะแล้วนานๆเราก็ลดปุ๋ยสักครั้งหนึ่งหรือลด อี เอ็ม พวกนี้ค่ะ ไอ้ปุ๋ยกล้วยไม้นานๆก็ลงสักครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะเนี่ย เราก็ไม่ต้องดูแลอะไรมากนะคะมันก็จะมีมีให้ตลอด ป้าน้องเอ่อ ได้โบตันมาเขาบอกสีชมพูนะคะดอกใหญ่ เนี่ยเพิ่งได้มาออกดอกเต็มเลยเห็นไหมคะ เดี๋ยวป้าน้องจะเอา เอาปุ๋ยที่ ที่ เขาเรียกอะไร <laughs> มันติดดอกอะค่ะ ฉีดสามวันป้าน้องก็จะฉีดทีนะคะ นอกจากกล้วยไม้นี่นะคะ อันนี้มันเพิ่งลงดินปักได้ไม่กี่วัน แต่เขาออกดอกให้นะคะ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งคือพุทราค่ะ อันนี้พุทราจีนนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยเขาออกดอกแล้วก็ไม่ติด ป้าน้องก็สั่งเขาซื้อปุ๋ยเขาเอาปุ๋ยเร่ง ไอ้ ขั้วเหนียวค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ ติดลูกแล้วโคตรใกล้ๆหน่อย เนี่ย เนี่ยค่ะ เขาเริ่มติดลูกแล้วนะคะ พุทราจีนนะคะ พอน้องไปซื้อมาจากเมืองจีนเนี่ย เขาจะชุบน้ำยา ป้าน้องก็กลัวค่ะ ก็เลยซื้อต้นมา เขาก็ออกดอก เห็นไหมคะ ออกดอกเต็มไปหมดเลย หอมด้วยนะคะ เนี่ยเริ่มติดลูกแล้ว ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ สงสัยอะไรหรือ หรือ ต้องการความรู้แปลกๆ หรือ ประสบการณ์อะไรก็สอบถามป้าน้องได้นะคะ ขอบคุณค่ะ ที่ป้าน้อง เอ่อเนี่ยมาให้เห็นนะคะ ดอกเนี่ยถ้าเผื่อไม่เก็บมาจัดตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ฟินสลิปเนี่ยเนี่ยค่ะ พอเช้าวันรุ่งขึ้นเขาก็จะเหี่ยวอย่างนี้ เขาไม่ติดลูกนะคะ เนี่ยค่ะ ป้าน้องก็จะถ่ายให้เห็นนะคะ เดี๋ยวจะเอาเมื่อคืนนี้ที่บานเต็มที่ตอน ห้าทุ่มอะค่ะ ห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งเขาจะบานเต็มที่นะคะ เนี่ยป้าน้องก็เอามาจัด เขาก็จะเหี่ยวไป เขาไม่เป็นลูกนะคะ ฟินสลิปเนี่ย แต่เขาจะคล้ายไอ้ ไอ้แก้วมังกรสีแดง อันนั้นจะติดลูกค่ะ ฟินสลิปนะคะ คืนนี้ดอกฟินสลิปก็บานอีกแล้วนะคะ ปีหนึ่งสรุปแล้วก็บานตั้งหลายหนนะคะ นี่ก็หนที่สามหรือที่สี่แล้วนะคะ ป้าน้องจะไม่เก็บมา จัดถ่าย ป้าน้องก็จะเห็นคนเดียวนะคะ เพื่อนๆก็จะไม่ได้เห็น ป้าน้องจะมีความสามารถ ในการจัดดอกไม้ด้วยนะคะ ป้าน้องเป็นคนชอบ งานศิลปะค่ะ สวยไหมคะ ดอกฟินสลิปนะคะ เห็นไหมคะ ดอกฟินสลิปสวยไหมคะ สนใจนะคะ ตามเข้าไปใน YouTube ครอบจักรวาลของป้าน้องนะคะ ป้าน้องจะเป็นหลายๆด้านนะคะ ป้าน้องเอามาฝาก เอฟ ซี ค่ะ